สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ แดดร่มลมตกแล้วมื้อนี้แดดร่มลมตก แดดร่มแล้วก็ลมแล้วก็มา ออกจากหนาวหนาวพอได้นี่ ออกจากหนาวหนาว ออกจากหนาวหนาว เว้ารู้เรื่องอีกดิ เว้ารู้เรื่องคนอีกได้หมาก็ดิ มาเริ่มเว้ารู้เรื่องกับคนละ ควายนี่ก็เว้ารู้เรื่องหมาก็เว้ารู้เรื่อง ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงยามมื้อเช้ามันถึงหมอกเนาะ ยามมื้อแลงอันมันสดชื่นมันสิถึงหมอกอีกมันก็เลยสดชื่น งามเลย ฝนคือสิตกนี่ อากาศมันเย็นจักหน่อย มันเป็นอมครึ้มจะเป็นแบบใดเป็นแบบอันสลัวสลัวนี่ เป็นแบบ แบบบ่คักหั้นนะแบบอึดอัด แบบสลัวสลัว
มันหน้าต้นนี่ดกหลาย <laughs> อัน งอหวยเลย เอ็ดมาทางนี้เบิดเลย
มันเอ็นมานำเลยบ่
เออ
หดน้ำเอ็นมานำน้ำเลยติ
แรงอ่ะนั่นบ่
มันมันดกหลามันหักงาหัก งาจนหัก กิ่งก้านสาขามันหักเลย มันดกเกินดกไป มันดกเกินไปติ งาจนกอง งาจนหัก หดน้ำน้ำถือจนพางากอง พางาหักดิ ฮะ จนพางาหัก ไก่ปีกายนี่ขนาดเลย ไก่ปีกายนี่คนละโลกเลย คนละ คนละภาคเลยสิ มันมีอันบทเรียนล่ะเด้มันมีบทเรียนเอ็ด <laughs> มันเป็นน้ำดินบ่เรื่องบทเรียน <laughs> ขั้นตอนนะ ขั้นตอนปลูก
ขึ้นบ่ตาย
บ่ ง่าจนอัน ง่าจนอ่อน ง่าจนอัน จนอ่อนจนอันอยากหัก จนเนื้อง พูดถึงน้ำจนเนื้องเลยง่ามันอ่อนมันนักนักหมากมัน มันนักหมากพริก หนักหมากพริก หนักพริกหนักพริก มื้อนั้นมาถ่ายกลางเว้นเนาะแดดแดด มันก็บ่ซื่นเด้ มื้อนี้มาถ่ายอันหดน้ำใหม่ๆ ซื่นเสียแล้ว สีฟ้า พริกสีฟ้าแล้วก็มีพริกชี้ลงดิน มีสีลงดินพร้อมมีสีฟ้าพร้อม ดกเบิด ดก ต้นเล็กๆ แต่ไม่เล็กสมชื่อเด้เล็กพริกขี้หนูเด้ เล็กมีคุณภาพเลย ต้นมันน้อยๆอยู่ อันนี้ก็ใหญ่อยู่
เวลามันใหญ่นี่ข้าวเดียวตักตัก
เออเนาะ หมากง่ายๆหมากมันง่ายๆหมากเผ็ด หักเผ็ดเผ็ดเนาะ
อืม
มื้อเช้านี้ตำตำ
บ่ได้ใส่หลายเด้อหาเจ้าเอามาน่ะใส่สามสี่หน่วย
เจ๊
เออ
มันเผ็ดแห้งไงหมากใหญ่เนาะ
ก็ย่านเขาป้าแล้วเพชรว่าซั่นก็เลยบ่ใส่หลาย
วันนี้ตำใส่ขิงอีกวันนี้เผ็ดเข้าไปกลัวเก่าเหรอเอาใส่ขิง ตำอันแจ่วใส่ขิง <laughs> เอาเผ็ดนี่ก็เผ็ดพอแห้งละ อุ้ย
มามาเอาอันนี้ไปเด็ดน้ำแม่เด้อนี่นะ
งาลิ อันนี้งาลิ งาลิเลย
มีแต่หน่วยต้นๆ
งาลิเลยอันนี้ติ อันนี้แหละงาลิ งาจนซีงาจนกอง งาจนกอง จนซี วันนี้เสียนไปเบิ่งอันนั้นบัดนี้ไปเบิ่งอันที่มันอัน มันสีลงดิน อันนี้มันสีขึ้นฟ้าแล้วบัดนี้มันสีลงดินได้บัดนี้ต้นต่อไป ไปเบิ่งก็ต้นสีฟ้า สีฟ้าแล้วก็สีลงดิน อันนี้ละงากองเพราะว่าอันมันหนักงาหนักใบหนักงาหนักหมาก ดอกเต็ม หมากเต็ม
ป้าต้นนี้จนล้มนะนะ
ฮะ
ต้นนี้จนล้ม
มันหนักหลาย
เออ
มันเซเลยได
อันนี้ค่ะ
เออ
เฮ็ดนั่นน่ะเอาไม้เดี๋ยวมาค้ำเฮ็ดนั่นน่ะ
ไม้ค้ำไม้ไม้พยุงมัน ไม้พยุงให้มัน
ก็มาถ่ายตรงนี้ต้นนี้
หื
ล้ม
ลมบ่ หนักหลายจนล้มดิ หนักหลายจนล้ม
น้ำหนักก็ดีขนาดนี้
น้ำหนักดีขนาดนี้ จนงากอง อืมว่า มันหนักงามัน มันดกหลายเนาะ
จนล้ม
มันหักแล้วบ่
จักแล้ว ว่าสิหากจนลอยแล้ว
ฮะ
หากจนพ้น
หักจนลอยติ อืมคุณนะ มันดกแห้งหลาย ถึงกองแนบๆ คุณนะ เออ โอ้ยมันหนัก มันหนักต้นดึงขึ้นเพราะว่าหนักขนาดไม่ได้เครื่องโลผมบ่นี่โอ้ยได้เครื่องได้ฮอโลผม
นักนะเดี๋ยวค่อยจังอันนั้นเดี๋ยวค่อยจังเอา
เออ
เอาไอ้ไม้มาค้ำ
ได้ฮอได้ฮอเครื่อง โล
เกิดน้ำมาแทงนักให้
เอาน้ำใส่แห้งนักแห้งกล่องลง อันนี้สีลงดินอันนี้ บางหันสีขึ้นฟ้าบางนี้สีลงดิน ต้นน้อยขนาด เล็กพริกขี้หนูแม่อีหลี เป็นพวงเลยพอดี มะเขือพวงอันนี้ เป็นพวงไปเลย มะพริกพวง พริกจินดาอันนี้ที่เป็นพวง อันนี้ก็เป็นพวง วันนี้สิพาไปเบิ่งอันสีฟ้าอีกได้ป่ะนี่ พาไปเบิ่งสีฟ้าอันนี้มันสีลงดินอันนี้ สีฟ้าแล้วก็สีลงดิน สีลงดินแล้วก็สีฟ้าอีก <laughs> <laughs> ต้นน้อยนะ แต่เต็มมาก สะใจเลย ได้ได้เท่านั้น สามบาทพวกนี้ต้นนี้ <laughs> ต้นน้อยอยู่มันหักกัน เป็นหมาก ไปเบิ่งต้นสีฟ้าบาดนี้ ต้นนี้สีฟ้าบาดนี้ สีฟ้า เอามาห้าร้อยต้นเหลือสี่ต้นว่าซั่น สีฟ้าอันนี้ อันนี้ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง ต้นที่สอง ต้นที่สาม สีฟ้ากระทาดินดิ ควายก็มีได้เขาสีฟ้าทาดิน อันต้นที่สาม วันนี้ต้นที่สี่บัดนี้ ต้นที่สี่ไข่ใหญ่แน่บัดนี้ ต้นที่สี่ มันเผ็ดอยู่บ่ฮะ คือหมากใหญ่แท้ มันเผ็ดอยู่บ่ เผ็ดแล้วเนาะหมากเผ็ดเถอะเนาะ หมากใหญ่ขนาดพุ่นนะ สองสามหมากก็ซะสิบ่พอ ใหญ่เกิน ซ้ำนี่ก้อย ซ้ำนี่ก้อยอีหลีเด้ ซ้ำนี่ก้อยนี่ละหมากมัน อันนี้คือสีฟ้าอันนี้ มันมีสีฟ้าเขียว แล้วก็อันลงดิน ลงดินเขียว บัดนี้สีฟ้าขาวบัดนี้ ค่ำละให้เบิ่งประมาณนี้ก่อนค่ะ ให้เบิ่งมาเลาะสวนยามแลงส่ำนี้ละ บ่หามือเก็บจังสิท่าอีก มือเก็บท่าอีกให้เบิ่งอีก มือเก็บ เพิ่นว่าเก็บนี่บ่ให้ตากฝนแล้วก็บ่ให้ตากแดดได้ มันจะแสบตามันจะร้อนพุ่นล่ะ เก็บพริกนี่ห้ามตากฝนเก็บ มันจะแสบมือแสบตาแสบเบิด แต่ก่อนคนเขาเจ้าอันคนเฒ่าแต่ก่อนเนาะเพิ่นบ่ได้มีถุงมือเนาะแต่ก่อนแต่ก่อนแต่คราวแต่ก่อน เดี๋ยวนี้มีถุงมือ มีหน้ากากทุนแรงกะ คือสิไข้แล้ว ประมาณนี้นะคะ ลมพัดมาแล้วโหหนาวหนาว หนาวเดือนห้า ท้องฟ้ามืดมัว ข้าวยากหมากแพง คนก็มีโรคมีภัยว่าซั่น เศรษฐกิจก็บ่ดี ฉะนั้นก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อจ้ะ ให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีสบายทุกคน สุขภาพดีไม่มีขาอยากได้ทำเอา กินน้ำ กินน้ำเปล่า อย่ากินน้ำเย็น กินน้ำเยอะๆ กินปลา เก็บกินปลาเป็นหลัก กินผักเยอะๆ แล้วก็กินผลไม้ ตอนเช้านี่กิน กินหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนเที่ยงกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแลงนี่กินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนแลงเรานอนเราบ่ได้ออกกำลังกาย เรานอน เผา ระบบเผาผลาญมัน มันบ่ได้อัน มันนอนมันนิ่งนะ เราต้องกินหน่อยเพื่อสุขภาพ จะไม่มีสิ่งตกค้างในร่างกาย แล้วก็มีกาแฟ มีดีท็อก กินดีท็อกลงไป กินกาแฟล้างลำไส้ลงไปค่ะ สุขภาพดี มีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะว่าไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้เสียตังค์ สุขภาพดี มีชัยไปกว่าครึ่ง สุขภาพดีไม่มีขาอยากได้ทำเอา ขอให้ทุกคนโชคดี ให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ โชคดีเด้อพี่น้อง สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า